เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Fantasy ครับผม เป็น map ที่มาเปิดใหม่ได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นเองนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 2 วันนั่นแหละนะครับ ผมได้ทำการมาเล่นก่อนเพื่อศึกษา map แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำ map นี้ให้แล้วกันนะครับผม map นี้มีธีมคล้ายๆกับตัว Anime Champion นะ แอบคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผม ธีมเกมง่ายๆครับ จะให้เราทำการตีมอนและนำมอนตัวนั้นมาเป็นพวก หรือนำ anime ตัวนั้นๆมาเป็นพวกนะ feel แบบว่าถ้าเราตีชนะไอ้ตัวนี้ก็จะยอมเป็นลูกน้องอ่ะนี่อย่าผมต่อยตัวนี้ไม่ยอมเป็น เดี๋ยวผมต่อยตัวนี้ก็ไม่ยอมเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูตั้งค่าก่อน โอเคอ๋อมีปรับปิดเอาผมไว้เปิดไว้โอเค อ่ะสมมุติว่าผมตี ปุ๊บอ่ะถ้าแบบเนี้ยคือไม่ยอมเป็นพวกเราก็จะไม่ได้ตัวมาเห็นไหม มันก็จะสุ่ม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปตี นามิ นามิก็ไม่ยอมอ่ะตีอาคาอินุ อ่ะไม่ยอมเห็นไหมมันจะเป็นโอกาส drop ซึ่งผมไม่ได้เติม lucky มันก็จะ drop ยากหน่อย นะครับ ใช่ไหมผมไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับให้ขายอัตโนมัติด้วยนะ อ่ะ ไม่เห็นไหมมันไม่ drop ตีนี้ ไม่ drop drop ยากอยู่นะ มัน drop ยากจังอะ drop สินี่ไง drop แล้ว feel จะแบบนี้เลยนะครับถ้า drop มาปุ๊บคุณก็มา equip แค่นั้นเองนะใส่ได้มากสุด4ตัวถ้าเติม game pass ก็ใส่เพิ่มได้อีก2ตัวนะครับเกมนี้ถามว่าสายฟรีอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ แค่เล่นช้าเท่านั้นเองนะครับอยู่ได้ครับอยู่ได้เป็นเกม AFK มาใหม่เลยนะตัวระบบก็แอบทำมาน่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะว่าตรงนี้โลกหนึ่งเนี่ยคุณจะยังไม่มีลูกเล่นอะไรก็คือรับ quest ตีปลดด่าน พอปลดด่านมาปุ๊บเนี่ยคุณจะไปด่านนินจาไอแลนด์ได้นะเมื่อคุณมาถึงด่านนินจาไอแลนด์ปุ๊บนี่เลยระบบจะเริ่มเพิ่มแล้วจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับผม ระบบ shiny นั่นเองนะ ก็คือใช้ตัวละคร10ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้ทำนะใช้ตัวละคร10ตัวบวกกับเพชรม่วงเพชรม่วงเนี่ยมันจะได้มาจากการทำเหมืองแร่มีระบบทำเหมืองแร่ด้วย นะ ระบบเขาหลากหลายมากนะผมนี่ทำเหมืองแร่ทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู ให้คุณเก็บตังค์ตอนเริ่มต้นเนี่ย 40M ก่อนเลยนะถ้าเป็นไม่ได้อยากจะให้โฟกัสเรื่องเงินนิดนึงทำยังไงก็ได้เก็บให้ได้ 40M ให้เร็วที่สุดแล้วคุณมาที่คำว่า Dragon Mine นะครับผมให้เราไปที่นี่ ปุ๊บที่นี่จะเป็นเหมืองแร่ส่วนตัวของเรานะครับเพื่อฟาร์มเพชร จะบอกว่าเกมนี้ไม่ต้องเติมก็อยู่ได้เพราะว่าเพชรคุณสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆครับผม ฟาร์มได้เรื่อยๆมันจะคนละ feel กับ Anime Champion ที่จะต้องทำ quest เพื่อได้เพชรหลังจากนั้นก็คือจะไม่มีวิธีฟาร์มถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อนานมาแล้วนะไม่รู้ปัจจุบันมีวิธีฟาร์มหรือยังแต่เกมนี้ต่างกันครับ เพชรฟาร์มได้ครับนี่เลย นี่ครับผมมี 900,000 ไอ้เหี้ยโคตรเยอะนี่ผมฟาร์มไว้นานแล้วนะ เนี่ยแล้วก็คือมันขึ้นอย่างนี้เลยเพชรขึ้นอย่างนี้ถามว่าทำไมเพชรขึ้นเยอะใช่ไหมผมกดอัปเกรดครับเนี่ยเพชรที่เราได้มาเราก็แค่เอามาอัปเกรดเอา max แล้วเหรอ ยู max โอเค ตรงนี้เพชรผมอัปเกรดจนตันเรียบร้อยแล้วนะนี่แหละฮะเพชรฟาร์มได้ครับผมถึงบอกว่าไม่ต้องเติมก็สามารถเล่นได้นะแล้วก็เราก็จะสามารถปลดตัวฟาร์มที่2ได้แต่ใช้เงินถึง20 ทีเลยตรงนี้ผมก็ต้องเก็บเงินมาปลดแล้วก็เอาเพชรมาฟาร์ม แบบนี้เลยมีระบบฟาร์มเพชรตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับสายฟรีมากๆนะไม่เติมคุณเล่นได้แน่นอนนะครับเพชรตรงนี้มีเติมให้คุณเรื่อยๆนะแล้วถามว่าพี่เราเพชรใช้ทำอะไร เพชรนะครับใช้อัปเกรดค่าต่างๆของตัวเกมทั้งอัปเกรดกระเป๋านะครับทั้งอัปเกรดค่า damage อัปเกรด คูณเงินอัปเกรดคูณเพชรอันนี้ดีมากก็คือเอาเพชรมาอัปเกรดให้มันคูณเพชรให้ได้เยอะไปอีก มันก็เป็นการแบบวน loop นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ สายฟรีนะครับ แนะนำให้ใช้เพชรให้ฉลาดนิดนึงคุณจะโตไวมากๆ ID คุณนะครับถ้าเกิดใครคิดจะมาเล่นตามนะผมอัพเลย นี่เลย เดี๋ยวอุ้ยเหลือเยอะ อัพอีก <laughs> อัพด้วย อัพไปสักเวลอุ้ย กดเพิ่มนะหมดเลย <laughs> เงินไว้สักเท่านี้แล้วกัน โอเคแล้วที่เหลือผมโอ้ไม่ได้แล้ว400,000แล้ว โอเคทุกอย่างเป็นเวล7อ่ะผมจะลงตังค์แล้วกัน กระเป๋าผมจะเป็นอย่างเดียวที่ไม่อัพ นะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมนะถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะอัพกันนะแต่ผมหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่อัพนะครับอ่ะโอเคพูดถึงเรื่อง ที่ฟาร์มเพชรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน จุดต่อมาพอเราปลดเป็น Ninja Island เขาจะ ปลดระบบ craft ตัว shiny นะครับต่อมาพอเรามาถึงด่าน โงกุลได้ด่านซูเปอร์นะเขาก็จะปลดระบบเพิ่มขึ้นมาอีกครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่ครับ ระบบออร่านะ ตรงนี้ก็ใช้เพชรเช่นเคยเลยนะครับ 13,000 เท่านั้นเองปุ๊บซื้อมาแล้วคุณก็จะได้ออร่ามาใช้ นะครับนี่เลย ทำให้ damage คูณ2ถ้าเกิดอยากอัพอีกก็เสียเพิ่มอีกแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะก็เก็บเพชรมาปลดกัน นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าทำมาใช้ได้นะสายฟรีเล่นสบายมากเลยครับผม นะ ปึ๊บลบนี่ก่อนแค่มันจะช้าเท่านั้นเองจะไม่เร็วเท่าคนเติมแต่ก็ไม่ต้องโฟกัสเยอะนะครับเราหาเกม AFK ชิลๆเล่นเพลินๆนะครับรอเกมใหม่ๆเปิดเนาะ แล้วก็ ไหนแป๊บนึงนะผมมีอะไรจะโชว์แป๊บนึงระบบนี้มันไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะเพิ่งมาเล่นจำจะนี่เลยกดมาที่รูปสมุด power มีระบบผลปีศาจด้วยนะครับผลปีศาจคืออะไรจะเกิดทุกๆกี่นาทีไม่รู้ในแมปอันนี้ไม่รู้เลยเขาจะประกาศขึ้นมาเองนี่ครับว่า fruit spawn อันนี้คุณก็จะต้องวิ่งหาตามใต้ต้นไม้เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมง่ายๆสุ่มเกิดได้ทุก map ที่คุณปลดแล้วแต่คุณไปได้ไกลแค่ไหนโอกาสเจอก็จะเยอะเท่านั้นนะครับสิ่งที่ผมเจอมาจะเป็นผล สปริงนะครับจะบวก damage 30 เปอร์เลยเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับชิ้นนี้ นะแล้วก็มีระบบ accessory ตรงนี้ผมมันน่าจะอยู่เมืองข้างหน้ามั้งผมยังไม่ปลดแล้วก็มีระบบสัตว์ขี่ด้วยนะครับ ก็ดูใช้ได้นะใช้ได้แล้วก็มี dungeon มี raid boss อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่า คลิปนี้จะยังไม่ได้พาไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ถือว่ามาแนะนำ map ก่อนนะยังไม่อยากเล่นให้ดูเดี๋ยวเก็บไว้ EP หน้าแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับการแนะนำ map ของผมวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยก็มาอธิบาย ตัวระบบคร่าวๆให้เข้าใจเกม pass ก็ไปดูเองนะส่วน code เกมนี้มีแน่นอนเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description เล่นก่อนโหดก่อนเกมเพิ่งเปิดได้แค่2วันนะครับรีบๆลองมาตำกันดูนะเปิดแค่2วันคนเล่นปาไป 6,000 แล้วนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไม่รบกวนเวลาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย